เมื่อคุณไปนอนต่างที่แล้วเจอผี หมัดศักดิ์สิทธิ์พร้อมใช้งานแล้ว มึงเข้ามาเลยไอ้ผีเดี๋ยวมึงเจอหมัดศักดิ์สิทธิ์กูเขามีแต่ห้อยผ้ากันผี อันนี้สลักมือกันผี ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย ที่ที่ผมทำงาน เราจ้างแต่มืออาชีพเท่านั้นมาทำงานนะทุกคนนะ เราต้องจริงจังกับงานโอเคไหม ผมในที่ทำงาน
<laughs> ครับพี่อย่าเลยพี่อันนี้กินข้าวอะไรเหรอ
ทำตัวปัญญาอ่อนทั้งวันครับ เขาต้องการจริงจังแต่ผมจริงโจ้ <laughs> นี่คือลูกแมวอายุหนึ่งเดือน ส่วนนี้คือแมวอายุหนึ่งปี เฮ้ย ตัวโตแล้วนี่ ได้เวลาต้ม ในเกม pubg Mobile มีเซรั่มแปลงร่างเป็นไททันได้ เฮ้ย โคตรเจ๋งเลยว่ะฉีดเซรั่มปุ๊บเป็นไททันตีกัน คนที่ลงไปแล้วแย่งเซรั่มมาใช้ไม่ทัน กูโดนกระทืบแน่ๆเลย <laughs> ใช่ครับตอนนี้เกม pubg Mobile มันไปเอ็กกับอันนั้นอันนี้จนตอนนี้มันมั่วไปหมดแล้วครับ
อุ้ยน้องสาวมีผัวหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มี
อุ้ยพี่ชอบนะจ๊ะว่างๆก็ไปเที่ยวกับพี่ได้นะจ๊ะน้องกูอยากจะบอกมึงนะบอกว่าอะไรเหรอกูไม่ใช่งูแต่กูเป็นยีราฟ
เอ้าคอยาวแบบนี้ก็นึกว่างู
ปะโถเอ้ย
เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงเพียงแค่หนึ่งองศาสภาพของผม
อาชูอาชูชูอาชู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 
ใช่ครับจำนึกว่าเป็นโควิดรอบที่แปดล้านช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะน้องๆเมื่อครูถามว่าโตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไรจ๊ะเขียนลงในกระดาษได้เลยคนอื่นเขียน
ผมอยากเป็นหมอครับผมอยากรักษาคนในโรงพยาบาล
สิ่งที่ผมเขียนผมอยากเป็นคนรวยครับเฮ้ยไอเดียดีนี่หว่าเป็นคนรวยแล้วก็ไม่ต้องทำงาน
โคตรเจ๋ง
แล้วน้องๆล่ะครับอยากทำอาชีพอะไรในอนาคตอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับตอนนี้ผมทำอาชีพเป็นยูทูบเบอร์นะโหโคตรมีความสุขเลยเมื่อคุณซื้อสายชาร์จมาจากจีน เฮ้ยมันชาร์จได้โคตรคุ้มเลยว่ะชาร์จเต็มร้อยไม่พอยังเลยมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โคตรคุ้มเลยเว้ยกูว่าสายชาร์จมึงผิดปกติแล้วเหรอเพื่อนถ้าชาร์จไปนานกว่านี้แล้วก็
นี่ที่รักเขาเป็นประจำเดือนหายแล้วนะหืม
อ๋อดีแล้วจะได้ไม่ปวดท้องไงที่รัก
อ้ากูบล็อกเลย
นี่ไอ้ชายนายไม่รู้เหรอว่าเขาอ่อยนายอยู่อโปนั่นนายเหรอ
ฉันยังอยากกูขึ้นยักย่อมมังกร
นี่มันอโปมือสองชัดๆคนอื่นที่กินหมูกระทะชาไทยพิซซ่าเค้กช็อกโกแลตแฮมเบอร์เกอร์ผัดกะเพรามันยังผอมอยู่ผมได้กินชาไทยแค่แก้วเดียวกูบวมเป่งเลยบวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมอ้วนสงสัยระบบย่อยอาหารของเรามันต่างกันสินะภาพที่มีเสียง
อะอะพี่จ๋าไม่ไหวแล้วประตูนี่
นี่น้องน้อง
จ๋าว่าไงคะ
ผัวน้องคุยกับเมียพี่วะ
มันคุยกับเมียพี่ พี่ก็คุยกับหนูสิคะแฟร์ดี
จัดไปดิรออะไรแล้วน้องชื่ออะไรเหรอครับเอาเฮ้ยสลับคู่กันเฉยเมื่อคุณกวนตีนคนภาคกลางคุณจะโดนด่าเมื่อคุณกวนตีนคนอีสานคุณจะโดนหมัดเมื่อคุณกวนตีนคนเหนือชิวๆอ่ะไอ้น้องเมื่อคุณกวนตีนคนใต้กูตายกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยปั้งกูตาย
แมวเทสเดียจะไม่คุยกับคนแปลกหน้าหรอกนะ
หันมาหน่อยลูกขอดูหน้าหน่อยว่าหล่อแค่ไหนเสียงหล่อขนาดนี้น่าต้องหล่อแน่เลย
เฮ้ยก็ได้ก็ได้เดี๋ยวหันไป ไงครับสวัสดีครับผม
โอ้ยหน้าตาไม่สู้เมื่อถึงคาบวิชาคณิตศาสตร์ฉันเห็นควายตัวนั้นมันนั่งเรียนอยู่หน้าชั้นเรียนมันไม่ยอมอ่านเขียนเพราะว่ามันอ่านหนังสือไม่ออกตูม ชาไทยยุคคุณปู่ใส่กระป๋องกินธรรมดาชาไทยยุคคุณพ่อใส่มัดถุงกินแล้วดูแซ่บหลายชาไทยยุคคุณลูกใส่แก้วพลาสติกกินดูแซ่บเหมือนกันชาไทยยุคคุณหลาน กูกินชาไทยวันเดียวเป็นถังอะไรก็หยุดกูไม่ได้แล้วตอนนี้ทำไมเวลาผ่านไปคนกินชาไทยเยอะขึ้นวะ เฮ้ยขนาดผึ้งมันยังรู้ว่าอะไรมันหอมหวานอ่ะ <laughs> เมื่อคุณใส่ชุดเดรสแล้วอยากได้ feel แซ่บๆคนอื่นใส่โอ้โหเซ็กซี่มากเลยอะดูสิกระชับสัดส่วนสุดๆเมื่อคุณเอาไปใส่กูดูว่าโจรบ้าห้าร้อยมันลัดสกูไปเขาต้มมัดเลยอาทิตย์แรกที่เงินออกจัดมาเลยน้องซาซิมิหมูกระทะชาบูเดี๋ยวกูจะเลี้ยงให้หมดทุกคนเลยหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเหลือตั้งยี่สิบสามวันกูจะเอาชีวิตรอดยังไงกับเงินห้าร้อยบาทช่วยกูด้วยจากมหาเศรษฐีกลายเป็นขอทานเลยทีเดียวครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ป้ายบอกว่าห้ามกดไม่มีใครอยู่กูได้หรอกกูจะกดอะทำไมหนูชอบคนในเครื่องแบบก็ไม่บอก
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันบวชมาตลอดชีวิตเจอแม่ชีและฉันก็รู้สึกรักเธอ
บาปเด้อสูบาปเด้อจังสีมันบาปเด้อสูแม่วัด เมื่อผมระบายปัญหาชีวิตให้หมาที่บ้านฟังสีหน้าหมาของผมเดี๋ยวเงินเดือนก็ไม่มีเงินใช้มันก็หมดแล้วทำงานก็หนักก็ไม่โอ้ยเนาะแต่ละมือแต่ละเดียวมึงนี่เนาะคือสิลำบากคักเนาะในที่สุดมันก็มีวางขายแล้วสินะ ชุดเกราะเพชรใน มายคราฟ ของแท้ซื้อไปใส่เนี่ยทน damage ได้สุดๆทน damage จากไม่เลียวแม่ซื้อมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่คือกฎต่างๆในห้องคอมพิวเตอร์โรงเรียนข้อที่หกห้ามนักเรียนเล่นเกย์อืมยกเว้นเกย์ที่เป็นครูอืมกฎข้อหกเนี่ยมันเร้าใจจริงๆเมื่อป้าข้างบ้านฝากหลานไว้ให้ผมเลี้ยง
ไงไอ้หนู ไม่แม่จ๋าช่วยด้วยผีหลอกอ่ะ
เรียบร้อยครับได้เวลาแกล้งเด็กเสียงเด็กร้องไห้นี่มันช่างไพเราะจริงๆ <laughs> ของฝากจากเพื่อนข้างบ้านช่วงนี้ของอร่อยอ่ะเก็บไว้กินเถอะลูก
ไม่เอาอ่ะบ้านผมมีเยอะแล้วเอามะม่วงไปสักสี่ลูกเอาไปกินนะนะนะ
กูบอกกูไม่เอาไงบ้านกูก็มีเยอะแล้วบ้านใครที่ปลูกมะม่วงตอนนี้นะครับกินมะม่วงกันจนน่าจะกลายเป็นมะม่วงอยู่แล้วครับ <laughs> งูจีนจีน <laughs> ดูหน้ามันดิ แบตเตอรี่เอาไว้ตัดผมกรรไกรเอาไว้ตัดกิ่งลูกหนูเอาไว้ตัดเหล็กทักไปแล้วเขาไม่ตอบตัดใจเถอะครับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ผมตอนโมโหหิวเฮ้ยข้าวอยู่ไหนกูหิวข้าวกูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอาข้าวไปกูผมตอนได้กินข้าวสมใจแล้ว
อร่อยมากเลยเพื่อนวันนี้เราเล่นเกมอะไรดีอะ
อารมณ์เปลี่ยนกันคนละขั้วเลยครับเหมือนตอนผู้หญิงเป็นประจำเดือนเลยฟรี Wi-Fi สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยครับเอ้ยสแกนเพื่อเชื่อมต่อสแกนเลย
อ้
ขอบใจมากเพื่อสลับโทรศัพท์ฟรี เอาเฮ้ยโทรศัพท์กู วิธีขโมยโทรศัพท์แบบง่ายๆ นี่คือที่สำหรับไว้กินข้าว นี่คือที่ที่เอาไว้คิดและเล่นโซเชียล ส่วนนี่คือที่เอาไว้ร้องเพลง ส่วนนี่ก็คือที่นอน ใช่แล้วล่ะสถานที่พวกนี้น้องๆคุ้นกันอยู่แล้วใช่ไหมโดยเฉพาะที่นอน <laughs> เมื่อคุณขอตังค์พ่อห้าบาท แต่พ่อให้คุณห้าร้อยอืมขอบพระคุณพ่อมากเลยนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้อันนี้จริงอ่ะมันก็เงินแม่มึงนั่นแหละพ่อยอมโดนด่าแทนลูกเพื่อให้ลูกมีความสุขก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆเลยพ่อสำหรับห้าร้อยบาทพ่อกลายเป็นผู้มีพระคุณในทันทีเฮ้ยนี่นุชกูมีอะไรให้มึงดูอ่ะอะไรเหรอเพิ่งตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยไข่กูโอ้ยมึงซื้อมาเมื่อวานสองแผงไอแมวเวนเอ้ย <laughs> นี่แหละสิ่งที่กูอยากให้มึงดูสามวันแล้วครับไม่ได้กินข้าวมีแต่คนวิ่งหนีกูอยากเจอคนที่ทาสีกูจังเลยวะโอ้โหทาสีมาแบบนี้วิ่งใส่กูกูก็หนีเหมือนกันแหละกูนึกว่าเสือที่แท้เป็นหมาทาสีครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นวิศวกรมาก่อนนี่ไงตอนเด็กที่เราสร้างบ้านเล่นด้วยกันไงเพื่อนนี่แหละบ้านหลังแรกของพวกเราอ่ะใช่ครับตอนนั้นผมก็เล่นแบบนี้กับเพื่อนแหละโคตรมีความสุขเลยเด็กสมัยนี้เขาเล่นกันแบบนี้ไหมครับหรือว่าเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวแล้วเมื่อพระเจ้าเกลียดฉันเป็นพิเศษรับไปเลยน้ำฝนศักดิ์สิทธิ์จัดไปให้ชุ่มฉ่ำรถเลยลูกโอ้ยรถคันอื่นมีมากมายแต่ตกใส่รถกูคนเดียวเมื่อเพื่อนคุณบอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกูจะขับรถให้มึงเองเพื่อนเชื่อใจกูสิ่งที่ผมทำใช่กูเชื่อใจมึงมึงจะขับร้อยยี่สิบแน่ๆกูรัดเข็มขัดไปเลยสามชั้นกูมีโอกาสรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ครับไว้ใจในความไม่ไว้ใจไงล่ะ <laughs>
แม่บอกให้เฝ้ารถไว้แล้วทำหน้าดุดุเฮ้อย่ามาขโมยรถแม่ฉันนะเฮ้แบ๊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 
โอ้โหเขาไม่ขโมยรถหรอกครับเขาขโมยหมาแทนน่ารักขนาดนี้สิ่งเดียวที่ต้องการในตอนนี้ใช่แล้วล่ะมีคนมาเหยียบหลังให้แบบนี้หรือเอารถบดถนนมาบดหลังให้ผมทีตอนนี้ผมปวดหลังมากๆอายุยี่สิบจะปวดขนาดนี้อายุสี่สิบ ห้าสิบไปผมจะไม่ได้นั่งรถเข็นเลยเหรอเออชื่ออะไรครับ
อายค่ะ
ไม่ต้องอายหรอกครับ
เออไม่กูชื่ออายค่ะ
อ๋อผมจีบนะครับ
อุ้ยเขินจังเลยอะ
มึงจะเขินทำไมกูชื่อจีบนี่จะเป็นเหตุการณ์ในไลฟ์สดของผมนะครับที่ตัดเข้าๆมาให้น้องๆดูนะช่วงท้ายคลิปใครที่อยากเข้ามาเกรียนก็สามารถเข้ามาเกรียนได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับเข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็ donate ปั่นๆให้ผมได้เลยนะครับและเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมจะต้องได้ย้อมหัวฟ้ามาไลฟ์สดหลังคานี่มันคือหลังคา ว้ายว้ายโอ้ยกูตายกูได้ย้อมผมว้าย เรียบร้อยครับไปท้าคนดูไว้ว่าห้ามตุยในเกมนี้พอตุยปุ๊บได้ย้อมหัวฟ้าทันทีรับบ่ได้ไปหัวฟ้าเลยพี่ <laughs> อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาสวัสดีครับ ผม เอส พี ดี นะครับ ใครอีก โอ้ยมึงอีกแล้ว โอ้ยเยอะกูโดนอะไรเข้าไป ออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับกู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  อย่ามายุ่งกับกูไงอ้า อ้า เออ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  เออ กูแตก ไม่ไหวแล้ว กูนอนเลยไปไปไป
พี่จ๋า น้ำจะแตก
อุ้ยอุ้ยกูโดนอะไรเข้าไปกูโดนอะไรเดี๋ยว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 โอ้อย่าให้กูเข้าบ้านก่อนกูขอร้อง ว้าย กู save ก่อนโอเคเรียบร้อย มัน warp เข้ามาได้ไหมอ้าว warp เข้ามาไม่ได้อาตาบอดอาตาบอดมองไม่เห็นกูละซีอ่ะมองไม่เห็นกูละซีมึงเข้ามาสิมึงเจอหมัดศักดิ์สิทธิ์กูนะมึงเจอหมัดศักดิ์สิทธิ์กูนะมึงจะเจอหมัดศักดิ์สิทธิ์กู นอนเลย warp warp ไม่ได้กูไม่มีเลเวลเออเออเออ มึงจะเอาจากไหนกู มาดิ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะครับสวยกันมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ